ได้ป่ะหรือตอนออก
มีไอ้หายลูกคู่ อย่างเงี้ยใช่ใช่ออกไหม ชื่ออะไร ชื่ออะไร
สดสด
สด
stream นะ
ไปหาพี่ปูนรู้จักไหมรู้จักไหมไม่รู้จัก
เชิญ
ออกไปได้เนาะ
จ๋า ลงไปบ้านลงเลย จ๋าลงไปบ้านลูกนึง เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปจาก3 เดือนที่แล้วเลยเนาะ เปล่าไม่เป็น ขอบคุณมากนะคะ มีความสุข
พี่ถามแล้ว
ถ่ายหนูทำไมอ่ะพี่เอ๋ ถ่ายตรงนี้ก่อนเปล่า
รูปไหน ยังไง
อ่ะรับบีบก่อนลูกรับบีบก่อน รับบีบก่อน รับบีบก่อน
จาน
stream
จาน stream พักหน่อยพักหน่อย
stream
สดสด
stream สดถ่ายทอดสดอ่ะ บ้านโอ stream
เซลวะ
เชิญเลยนะครับ
เราหา
ต่อไปแล้ว
ด้านนี้เลยนะครับ
เชิญด้านนี้เลยจะไง หนูว่าเราต้องแท็กซี่อย่างเดียว
ฮะไปไหน
แท็กซี่อย่างเดียวอ่ะ
ไปไหน
ราคา101ไงแท็กซี่อ่ะมันก็แท็กซี่ทั้งวันอ่ะวันนี้บ้าหรือเปล่า
ไม่โทษค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูส่งให้ส่งมาดูเลยค่ะลูกที่เรียนจากน้ำได้ค่ะคือหนูวิ่ง
ไหนเนี่ยเดี๋ยวผู้ชายอยู่ด้านหลังผู้ชายด้านหลังได้ครับผม
ไม่มีแฟน วันนี้ไม่มีแฟนแคมใช่ปะ
เดี๋ยวขึ้นรถ
จะสูง
ประเด็นคือ สงสารพี่โออ่ะ
นี่อยู่บนตึก
น้ำตึก
คนแหวก
ไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้รับ
จะ200 คนแล้วมั้ง
แค่นั้นแหละ แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ แต่ว่าสวัสดีค่ะพวกเรา AF11 ค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา AF11 ครับผม
ประกาศแชมป์ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าตอนเข้าบ้านเอ็มก็ไม่คิดจริงๆว่าเอ็มจะได้เป็นเพื่อนเนาะก็เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเก่งมากๆแล้วพวกเราก็ผูกพันกันมากตลอด11สัปดาห์ได้อยู่ด้วยกันเหมือนแบบเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ
วินาทีที่แบบประกาศผลตอนนั้นคิดอะไรอยู่เป็นอะไรยังไงคะ
ก็สองคนสุดท้ายเป็นเอ็มกับแม็กซ์นะคะเราก็พอยืนข้างกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าแม็กได้ก็ไม่เป็นไรเลยคือเราก็รู้สึกแบบใครได้ก็ไม่เป็นไร เราก็คุยกันตั้งแต่ในบ้านแล้วว่าเรามาทำโชว์แล้วก็มาทำคอนเสิร์ตให้สนุกที่สุดค่ะ
กว่า3 เดือนที่อยู่ในบ้านเป็นยังไงบ้างได้อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่อุ้ม
ก็คือที่ได้แน่นอนเลยก็คือความรู้ครับผมจากเทรนเนอร์ทั้งสามทีมนะครับทั้ง dance voice แล้วก็ acting แต่สิ่งที่มันนอกเหนือจากนั้นคือมิตรภาพครับที่เราได้จากพวกเรากันเองสองคนแล้วก็จากคุณครูด้วยความรักจากคุณครูที่พร้อมที่จะรักเราแล้วก็มอบให้เราตลอด ทั้งซีซั่นครับ
ค่ะเจอคอมเมนต์มาเจออะไรมาอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างกับคอมเมนต์ของกรรมการแต่ละคน
ก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ว่าเราเขาบอกให้เราเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตแล้วเราก็เก็บทุกคำคอมเมนต์มาพัฒนาต่อไปไม่ว่าใครจะออกไปก่อนได้รับคอมเมนต์ก็จะได้ออกพัฒนา ให้มันดีขึ้น
หลังจากนี้จะยังไงต่อจะตั้งใจจะอะไรยังไงคะ
ก็พวกเราก็คงต้องพัฒนาฝึกฝนกันต่อไปนะคะเพราะว่าเราว่าวันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเราก็คงต้องฝึกฝนให้เก่งกว่านี้ค่ะเพราะว่าถ้าหยุดฝึกฝนเราก็คงแบบไปที่เดิมไม่ได้ค่ะ
อยากจะขอบคุณใครอะไร
พวกเรานะคะอยากเป็นแฟนคลับทุกคนจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีแฟนคลับ ก็คงไม่มีเอ็มที่มีวันนี้แล้วก็ทุกคนก็คงไม่มีแฟนไทยหรอก ทางที่เราขึ้นคอนเสิร์ตที่เห็นป้ายไฟทุกคนมันเป็นเหมือนแรงพลังงานให้พวกเรามีกำลังใจพัฒนาต่อไปค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
รูปไหนคะ
อ่ะนี่โยนครับโยน หมุนหมุนหมุนครับหมุนวงถ้วยครับวงถ้วย
อืม อ่ะทวิตบ้านทวิตบ้าน
คนเดินลิงจังเลย
เดินหายไปเลย ขอถ่ายรูปหน่อยนะ โอ๊ยเป็นหลุมมากเลยอ่ะ เต็มไปไหนแล้วอ่ะ
ฉันรอลงรอลง
นอนลงไปกันด้วย
กันหัวกันหัวกันหัว
กันหัวก็มา
มี backdrop สีอื่นไหมครับ แชมป์
แรง
แรงแรง
พี่พุ่มถอดรองเท้าให้คะ
แถวแถวแถว อ่ะมอบมอบมอบ แหวกแหวกกันให้หนึ่งแหวกกัน
มีหายไปอยู่ด้านหลัง
เรียบร้อยครับ
ไป
อ่ะไปขึ้นรถ รถอยู่ไหน เข้าน้ำไหมลูก หญิงเข้าน้ำไหม
เอาไงอ่ะ อีกสักลูกอีกสักลูกหนึ่งไหม
ค่ะ นี่ไงนี่มาแล้วแล้วแล้วนึงดิเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
อ่ะไปเลยลูก
ลงบ้านเหรอ
ครับเดินไปเลยเร็วเร็วเร็ว
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะกดปิดให้หน่อยกดปิดให้หน่อย
เราไปลาดพร้าวก่อน